ผมกำลังเร่งทำเอกสารให้อยู่ครับ ยังไงพรุ่งนี้ก็เรียบร้อยแน่นอนครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณเจรายุ ไว้พบกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับคุณจุ๋ม
ใครมาทำน้ำหกแถวนี้เนี่ย อ้าว ตรงนั้นก็มี
ไม่เป็นไรครับ แล้วนี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไรค่ะท่านประธาน
แม่บ้านอ่อยท่านประธานเหรอเนี่ย ไม่ได้ละเรื่องนี้ต้องถึงหูเยวา
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่เยวาทำเอกสารอะไรอยู่อ่ะนาหงิกเชียว
ก็เอกสารการขายหุ้นนะสิ พี่มิวนะพี่มิว คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ เอามาให้น้องสาวตัวเองทำเนี่ยนะ
เอกสารการขายหุ้น นี่บริษัทเราไปไม่รอดจริงๆเหรอวะ
ก็ไม่เชิงหรอกลูกหมู พี่มิวเขาหาทุนบริหารบริษัทต่อไม่ได้ ทางเลือกนี้คงดีที่สุดแล้วแหละ
อืมอืม เออเยวาฉันมีเรื่องเด็ดจะมาบอก
เรื่องอะไรอะลูกหมู
ก็เรื่องแม่บ้านมาอ่อยพี่ชายแกไง
ฮะ จริงเหรอ คนไหน
ฉันไม่รู้หรอกจำชื่อไม่ได้แต่ว่า น่าจะเข้ามาใหม่นะ ไว้เจอหน้าเดี๋ยวฉันจะชี้ให้ดู
โอเค พวกสาวใช้สมัยนี้ เห็นใครรวยหน่อยก็เข้าหาละ พี่มิวยิ่งไม่ค่อยทันคนอยู่ด้วยเฮ้ย
นี่ขนาดกวาดรอบนึงแล้วนะเนี่ย ยังไม่หมดสักที
นี่ลูกหมูแกเห็นพี่มิวบ้างไหม
ท่านประธานเหรอไม่เห็นอะ
นี่ใครวางอะไรเกะกะเนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เฮ้ยนี่ยายแม่บ้านที่อื่นไม่มีวางหรือไง
ขอโทษค่ะ เฮ้ยเยวาแม่บ้านคนนี้แหละที่ไปก่อแก่พี่ชายเธอ
ฮะ คนนี้น่ะเหรอ อ๋อ หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง หน้าบานๆแถมยังหน้าด้านอีก
นี เยวา แกพูดแรงไปหรือเปล่า
สำหรับคนแบบนี้มันเบาไปด้วยซ้ำ
เออขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าฉันทำอะไรผิดเหรอคะ ถึงได้มาพูดกับฉันแบบนี้
ผิดสิ ผิดที่ไม่เจียมตัวไง เป็นแค่แม่บ้าน หรือเรียกง่ายๆว่าคนใช้ แต่อยากจะมาจับท่านประธาน
สงสัยที่บ้านคงจะสอนให้ใช้วิธีรวยทางลัดละมั้งวา ระวังจะมีพี่สะใภ้เป็นแม่บ้านนะ
ไม่มีทาง ฉันไม่ปล่อยให้แม่นี่มาเป็นขยะวงตระกูลฉันหรอก
ฉันว่าพวกคุณคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันไม่ได้คิดอย่างที่พวกคุณคิด ความคิดต่ำๆแบบนั้น คงมีแต่คนต่ำๆเท่านั้นแหละค่ะ ที่คิด
อุ๊ย วา มันว่าแกต่ำน่ะ
หืมเยคนใช้ปากดีนักนะ แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฮะอะไรเนี่ยปล่อยฉันปล่อย พี่มิวจะไปช่วยมันทำไม ปล่อยให้มันล้มไปนั่นแหละ สมควรแล้ว
ว่าทำอะไรของแกเนี่ยไปผลักเขาทำไม
ทำไมจะผลักไม่ได้ ก็มันมาอ่อยพี่มิว ลูกหมูบอกวางหมดแล้ว
คุณลูกหมู เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว เขาไม่ได้อ่อยอะไรพี่ทั้งนั้น เลิกทำนิสัยแบบนี้ได้แล้วนะวะ
พี่มิวเข้าข้างคนใช้มากกว่าน้องตัวเองเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะวะ
จะไม่ใช่ได้ยังไง
อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ
เงียบปากไปเลย แกเป็นแค่คนใช้ ไม่ต้องมาสอนฉัน เดี๋ยวฉันจะไล่แกออก
พอแล้วว่ะแล้วนี่เตรียมเอกสารที่ต้องใช้พรุ่งนี้หรือยัง
เตรียมแล้วค่ะ
โอเค ไปทำงานได้แล้วไป คุณก็ด้วยคุณลูกหมู
ค่ะ ว่าเราจะทำยังไงกับเยนี่ดี
อย่าคิดว่าเรื่องมันจะจบแค่นี้นะ แกมายุ่งกับพี่ชายฉัน ก็เท่ากับอยากมีเรื่องกับฉัน แกเตรียมตัวหางานใหม่รอได้เลยยายแม่บ้าน ถ้าผู้ถือหุ้นคนใหม่มา ฉันจะให้เขาไล่แกออก
สมน้ำหน้า ท่านประธานของฉันอย่า ถ้าฉันไม่ได้ ใครหน้าไหนก็ไม่ได้
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณจุ๋ม เป็นผู้ถือหุ้นคนใหม่ของบริษัทเราครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณจุ๋ม ต่อไปนี้ตำแหน่งประธานบริษัทตกเป็นของคุณจุ๋มแล้วนะคะ
ไม่หรอกค่ะ ฉันไม่ได้จะมาดูแลบริษัทนี้เองหรอก
เอ้า แล้วใครจะมาดูแลแทนล่ะคะ
ลูกสาวฉันเองแหละค่ะ อ้าวเข้ามาแนะนำตัวสิลูก
ค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะทุกคน
ใหญ่แม่บ้าน
แม่บ้าน
นี่ลูกของคุณจุ๋มเหรอครับ
ใช่ค่ะนี่หนูบีมลูกสาวคนเดียวของฉันเอง ฮะแม่บ้านจะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องหรอกบริษัทคุณจิรายุเขามีมาตรฐานคงมีแต่พนักงานดีๆเหรอลูก
ไม่ได้หรอกค่ะคุณแม่ เราไปดูให้เห็นกับตาดีกว่า หนูจะปลอมตัวเข้าไปค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วแต่ลูกกันแล้วกัน
ขอโทษนะคะ ที่ฉันต้องปลอมตัวเข้ามาแบบนี้ ฉันแค่อยากจะคัดกรองพนักงานในบริษัท ว่าใครที่สมควรอยู่ต่อ
อ๋อ ไม่เป็นไรเลยครับคุณบีม คุณมีสิทธิ์ครับ
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ
แต่เท่าที่ฉันสังเกต ก็ยังมีพนักงานบางคนที่คอยยุยงปลุกปั่น แล้วก็ทำให้บริษัทเกิดปัญหาอยู่นะคะ แบบนี้เราควรจะทำยังไงกันดีคะคุณแม่
แล้วแต่หนูเลยลูกมันเป็นสิทธิ์ของหนู
เออหนูขอโทษค่ะคุณบีม ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้วค่ะ หนูสัญญา
ดีแล้วค่ะคุณลูกหมู คิดได้ก็ดีแล้วค่ะ คนเราเลือกคิด เลือกที่จะทำสิ่งดีๆได้นะคะ
ค่ะคุณบีม
วาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณบีมที่หูเบาจนพูดไม่ดีกับคุณ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คราวหน้าก็ใช้สติคิดให้ดีนะคะ
ค่ะ
เออถ้าไม่เป็นการรบกวน วันนี้ผมขอเลี้ยงอาหารเย็นพวกคุณได้ไหมครับ
เออพอดีฉันจะต้องไปธุระนะคะหนูบีมไปกับคุณจิรายุเขาสิลูก
คุณแม่
ไปเถอะนะ
วันนี้คอลเลกชันใหม่เข้ามาเพียบเลยแฮะ
คุณมี่
ค่ะคุณบีม
เป็นไงบ้าง วันนี้มีลูกค้าเข้ามาหรือยัง
เมื่อเช้ามีเข้ามาดูสองคนค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อไป
โอเคจ้ะ แล้วทำไมเธออยู่ร้านคนเดียวล่ะหยกหายไปไหน
เออหนูก็ยังไม่เห็นเหมือนกันค่ะ น่าจะยังไม่มา
สายป่านนี้ก็ยังไม่เข้าร้านเนี่ยนะ ฉันจะทำยังไงกับพนักงานคนนี้ดีเนี่ย
นั่นไงคะ มาพอดีเลย
สวัสดีค่ะคุณบีม
หยก ทำไมเธอเข้างานสายขนาดนี้ล่ะ แบบนี้มันกินแรงเพื่อนนะ
คุณบีมคะหยกเข้าสายแค่ไม่กี่นาทีเอง คุณบีมจะเคร่งไปไหนคะ
โยก
หยกทำงานที่นี่มาตั้งแต่ร้านคุณบีมยังไม่มีชื่อเสียง จนตอนนี้คนรู้จักเยอะแยะ คุณบีมหัดมีน้ำใจกับหยกบ้างเถอะนะคะ ไม่ใช่สักแต่จะใช้งานอย่างเดียว
โยก พอได้แล้ว คุณบีมเขาเป็นเจ้านาย เป็นคนที่ให้งานเรานะ
ช่างเขาเถอะคุณมี่ ปล่อยเขาไปเถอะ นี่หยก แต่ร้านของฉันมีกฎระเบียบ เธอก็ต้องปฏิบัติตามนะ คราวหลังอย่ามาสายอีกล่ะ เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
คุณมี่ ฉันฝากร้านด้วยนะ
ค่ะ คุณบีม
จะบ่นเลยนักหนาก็ไม่รู้ น่ารำคาญ คอยดูนะ ถ้าฉันรวยเมื่อไหร่ จะไม่ง้อเลย
เอ่อขอโทษนะครับ ผมมาดูเพชรนะครับ ที่นี่มีเพชรแบบไหนบ้างอะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นาย มีตังค์เหรอ ถึงคิดจะมาซื้อเพชร
เออก็ต้องมีสิครับ ถามแปลก
น่าเชื่อตายแหละ ใส่เสื้อยืด เดินเข้าร้านเพชรเนี่ยนะ
โยก พอได้แล้วนั่นลูกค้านะ
ฉันไม่สนหรอกลูกค้าจนๆแบบเนี้ย ฉันจะบริการแต่ลูกค้ารวยๆเท่านั้น แบบนี้เธอเอาไปเองเถอะ
โยก ขอโทษนะคะลูกค้า เชิญทางนี้ก่อนนะคะ
ๆครับ
ทำไมลูกค้ารวยๆไม่เข้าร้านบ้างนะ มีแต่พวกจนๆเต็มไปหมดเลย
จริงเหรอคะคุณออม น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย ค่ะค่ะบีมจะระวังไว้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณออม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้าคุณบีมจะไปไหนเหรอคะ
ฉันจะไปทำธุระข้างนอกน่ะ น่าจะไม่เข้าร้านแล้ว ถ้าเลิกงานแล้วพวกเธอก็กลับกันได้เลยนะ ปิดร้านให้ดีด้วยล่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวบี้ดูแลให้
จ้า ฉันฝากด้วยนะ
คุณบีมนี่สวยรวยเก่งขยัน ครบเครื่องจริงๆเลยเนาะ ฉันนี่อยากเป็นคุณบีมจริงๆเลย
เพอเจอน่ะ คุณบีมเขาได้ดีเพราะผัวเขารวยต่างหาก ไม่อย่างนั้นคงไม่มีร้านเพชรจนถึงทุกวันนี้หรอก บารมีจากผู้ชายชัดๆ
นี่หยก ถ้าคุณบีมมาได้ยินเข้า เธอจะซวยเอานะ
ก็มันจริงอะ ถ้าฉันมีผัวรวยนะ ฉันไม่มาทำงานน่าเบื่อ กับเพื่อนร่วมงานน่าเบื่อ แถมเจ้านายก็น่าเบื่อแบบนี้หรอก
นี่หยก ฉันเตือนด้วยความหวังดีนะ
อ้าวเหรอ ขอบใจนะ แต่ทีหลังไม่ต้อง ฉันบอกเลยนะ ถ้าฉันเจอผู้ชายรวยๆ ฉันจะจับให้แน่นเลย
ขอโทษนะครับ คุณบีมอยู่หรือเปล่าครับ
เออสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้ามาดูเพชรเหรอคะ
อ๋อ ผมมาหาคุณบีมนะครับ
คือคุณบีมเขาเพิ่งกลับไปเมื่อตะกี้นี่เองนะคะ
เอ้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่คุณลูกค้าเลือกดูเพชรก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวหยกแนะนำให้ หยกเป็นพนักงานขายอันดับหนึ่งของที่นี่เลยค่ะ นะคะ แค่ดูก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ได้ครับ
งั้นเชิญคุณ
ผมปีเตอร์ครับ
เชิญคุณปีเตอร์ทางนี้เลยนะคะ นี่ เอาน้ำมาให้คุณปีเตอร์หน่อยสิ
เอออ๋อ ได้ได้ได้
จะว่าไป คุณปีเตอร์ก็หน้าตาดีเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่รู้ว่า แบบนี้จะมีแฟนหรือยังนะ
นี่คุณมี่ติดต่อหยกไม่ได้เลยเหรอ เขาไม่มาทำงานอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ไม่ได้เลยค่ะคุณบีม ปกติถ้าจะลาน่าจะต้องโทรบอกก่อนนะคะ แต่นี่หายเงียบไปเลยนะคะ
หายไปไหนของเขานะ
สวัสดีค่ะทุกคน
หยก เธอหายไปไหนมาเนี่ย ไม่ได้ลาล่วงหน้าแบบนี้ มันผิดกฎนะ
อ๋อ เหรอคะ แล้วผิดมากไหมคะ แต่ก็คงไม่เป็นไรแล้วมั้งคะ เพราะยังไง ฉันก็ไม่ได้ทำงานที่นี่แล้ว
หมายความว่ายังไงอะโยก
ก็หมายความว่าฉันจะลาออกยังไงล่ะ
ลาออก แล้วเธอจะไปทำงานที่ไหนล่ะหยก บ้านเธอเดือดร้อนอยู่ไม่ใช่หรอ
ใช่โยก คุณบีมเขาให้งานเธอ เพราะอยากช่วยเหลือครอบครัวเธอนะ เธอจะมาลาออกง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง
คุณคะ ช่วยบอกเขาไปทีสิคะว่าฉันลาออกไปทำงานอะไร
ได้เลยครับที่รัก หยกเขาไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่รอเงินจากผมใช้ไปวันๆ สบายดีออก
เป็นไงล่ะจ๊ะมี่ ฉันสานฝันตัวเองได้แล้วนะที่จะมีสามีรวย
คิดดีแล้วเหรอโยก งานสมัยนี้มันหายากนะ
คิดดีแล้วสิ เพราะสามีฉันดูแลฉันสบายไปทั้งชาติอยู่แล้ว
งั้นก็แล้วแต่เธอละกัน ฉันอนุมัติให้เธอลาออกนะ
ก็ดีค่ะ ไปกันเถอะค่ะที่รัก เราหมดธุระที่นี่แล้ว
ได้เลยครับ ฮัลโหล อะไรนะ จะมายึดบ้านฉันแล้ว ฉันบอกว่าเดี๋ยวฉันจ่ายไง แค่ตอนนี้มันยังมีไม่พอเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวก็สิ เดี๋ยว
มีอะไรเหรอคะ
อย่ามายุ่ง
เป็นอะไรของคุณเนี่ย มีอะไรก็บอกฉันสิ เราเป็นแฟนกันนะ
แฟนเฟิร์นอะไร แกมันก็แค่ของเล่นของฉันเท่านั้นแหละ
คุณทำไมพูดแบบนี้
เงียบไปเลย ต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก จำไว้
คุณ คุณ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
เธอคงยังไม่รู้จักผู้ชายคนนี้สินะหยก
อะไร เขาเป็นใคร
ปีเตอร์ นักธุรกิจหัวหมอ แต่ถังแตกดีแต่อวดรวยไปวันๆ ชอบตีสนิทคนรวย แล้วก็หลอกเขาไปทั่ว
ฮะ
และที่เขาเข้ามาร้านเพชรนี้ เขาจะมาขอร่วมลงทุนกับฉัน แต่ฉันปฏิเสธเขาไป
จริงเหรอคะ
จริงสิเธอจะตามไปง้อเขาก็ได้นะ ไหนๆเธอก็ลาออกจากที่นี่แล้วเผื่อเขายังอยากจะเลี้ยงเธออยู่
ไม่แล้วค่ะคุณบีมหยกไม่ลาออกแล้วค่ะหยกขอโทษนะคะ
ขอโทษนะแต่ฉันเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น
คุณบีมคะคุณบีมคุณบีมคุณบีมหยกขอโทษค่ะ โอ๊ยไม่น่าเลยฉันแล้วจะไปหางานทำที่ไหนแล้วเนี่ยโอ๊ย
นี่แหละนะความโลภมันครอบงำ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน